เปิดภาพล่าสุดเจ้าขุน ลูกชายเจปิ่น เจ้าขุนโพสต์ภาพล่าสุด โซเชียลแห่โฟกัสที่ใบหน้า เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของคุณเจเจตริน และภรรยาคนสวยปิ่นเกตมณี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ กรณีเรียกได้ว่ากำลังมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้สำหรับเจ้าขุน ลูกชายคนกลางของเจเจตรินกับปิ่นเกตมณีกำลังจะมีผลงานเพลงล่าสุดออกมาในวันที่ สาม เมษายนนี้ทำเอาแฟนๆรอติดตามล่าสุดเจ้าขุนได้ออกมาไลฟ์สดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมพูดถึงเพลงใหม่ แฟนๆต่างถามว่าเพลงใหม่ที่จะออกมาชื่ออะไร แต่เจ้าขุนยังไม่บอก ให้รอฟังพร้อมกัน สาม เมษายนนี้ ล่าสุดน้องเจ้าขุนก็แจ้งข่าวดี มีเพลงใหม่ที่เตรียมปล่อยเร็วๆนี้ โดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพตัวเองพร้อมระบุแคปชั่นว่า เร็วๆนี้แฮชแท็กเพลงใหม่ปล่อย สาม เมษายนท่ามกลางแฟนคลับต่างแสดงความยินดี รอรับฟังเพลงใหม่แล้วจ้า บางก็จับผิดเรื่องใบหน้าที่บอกว่าตาบวมร้องไห้เปล่า